สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่ออับราฮัม อิสอัค จนมาถึงยาโคบ ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ จากหนึ่งครอบครัวจะเป็นชนชาติมากมายดุจดวงดาวบนท้องฟ้า ทุกอย่างกำลังมุ่งหน้าไปสู่จุดจุดนั้นนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สามสิบห้า ข้อ สิบหกถึงสิบแปด พวกเขาเดินทางจากเบธเอลเกือบถึงเอฟราธา ราเชลก็เจ็บครรภ์มากจะคลอดบุตร ขณะที่นางเจ็บครรภ์มาก นางผดุงครรภ์บอกว่า อย่ากลัว ท่านจะได้บุตรชายอีกคนหนึ่ง เมื่อชีวิตใกล้ดับ เพราะนางถึงแก่ความตาย นางเรียกบุตรนั้นว่า เบนโอนี แต่บิดาเรียกว่าเบนยามิน พี่น้องครับ ยาโคบได้บุตรชายอีกคนจากราเชล นางเรียกชื่อเด็กคนนี้ว่า เบนโอนี ซึ่งแปลว่าบุตรชายแห่งความระทม ส่วนยาโคบเรียกลูกชายคนนี้จากราเชลภรรยาที่รักว่าเบนยามิน ซึ่งแปลว่าบุตรชายแห่งมือขวาของข้าพเจ้า ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สามสิบห้า ข้อ สิบเก้า และ ยี่สิบ ราเชลก็สิ้นชีวิต เขาฝังศพไว้ริมทางที่จะไปเอฟราธา คือเบธเลเฮม ยาโคบเอาเสาหินปักไว้ตรงที่ฝังศพ ซึ่งเป็นเสาหินณที่ฝังศพราเชลจนทุกวันนี้ พี่น้องครับ แล้วราเชลก็สิ้นใจ ยาโคบได้ทำสัญลักษณ์โดยการตั้งเสาหินที่นี่อีกครั้งนะครับ สรุปตอนนี้ ยาโคบมีลูกทั้งหมด สิบสอง คนนะครับ ในพระธรรมตอนนี้ได้บันทึกว่าอิสอัคมีอายุได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีก็สิ้นใจ เอซาวกับยาโคบก็ต้องแยกกันอยู่นะครับ เพราะทรัพย์สินที่เขามีในพระธรรมบทนี้ได้บันทึกว่าเขามีมากจนต้องแยกกันอยู่นะครับ แล้วก็เอซาวก็กลายเป็นชนชาติหนึ่งที่ชื่อว่าเอโดม ชนชาติเอโดมมีกษัตริย์ปกครองตัวเองก่อนอิสราเอลนะครับ พี่น้องครับ เรื่องที่ดูเป็นไปไม่ได้ในสายตาของมนุษย์ แต่ถ้าพระเจ้าสัญญาแล้ว พระองค์มีฤทธิ์อำนาจที่จะทำให้ทุกอย่างสำเร็จ จากอับราฮัมผู้ชายอายุหนึ่งร้อยปีที่ภรรยาเป็นหมัน วันนี้เขากลายเป็นชนชาติใหญ่ พระเจ้าบอกว่าเขาจะมีลูกดุจดวงดาวบนท้องฟ้า จะมีกษัตริย์มาจากครอบครัวของเขา ซึ่งวันนี้เมื่อเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับ พี่น้องครับ ขอพวกเราจะมีความเชื่อวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าสัญญาแล้ว พระองค์มีฤทธิ์อำนาจที่ทำให้มันสำเร็จ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อต่อถ้อยคำของพระองค์ พี่น้องครับ ขอพวกเราจะซื่อสัตย์ต่อถ้อยคำของพระเจ้า และนำตัวเอง เข้ามาอยู่ในข้อตกลง ไม่อยู่ในสัญญาของพระเจ้านะครับ พี่น้องครับ ทุกอย่างจะเป็นไปตามพระสัญญาของพระเจ้าแม้ว่าสิ่งนั้นจะดูเป็นไปไม่ได้ในสายตาของมนุษย์ แต่พระเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ประจักษ์แจ้งให้เราเห็นในธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างมา พระองค์ทรงขีดเขียนมัน ท้องฟ้าไม่เคยเหมือนกันสักวัน มันสวยงามเสมอ ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนที่จะเชื่อวางใจว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ที่สามารถทำทุกอย่างได้เกินความเข้าใจของเราได้เกินความคิดของเรา ขอพระเจ้าเมตตาเรา ที่จะไว้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้า ที่เราจะเห็นสิ่งที่พระองค์ทำกับคนของพระองค์ และเราจะยึดมั่นและเชื่อมั่นในพระองค์ว่าทุกอย่างที่พระองค์สัญญามันจะเกิดขึ้นเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ ขอทรงโปรดเมตตาในเวลาที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ในสายตาของมนุษย์ แต่เราจะคงเชื่อวางใจในพระสัญญาของพระองค์ว่าพระเจ้าจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ พระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเราที่อยู่ในความมหัศจรรย์ของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่สมองของเราจะไม่จำกัดความเป็นพระองค์แต่เราจะเชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงมีฤทธิ์อาจที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ